สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับเดี๋ยววันนี้พี่จะไปตีแพ็ครายวันเนาะเดี๋ยวเข้าไปดูที่ตัวแพ็คกันเลยดีกว่านะครับ ก็จะเป็นแพ็คนี่เลยนะครับ Chaos Theory นะครับ โอเคเฮ้ย ตัว Legendary ระดับ2เต็มเลยนะ มีระดับ1 Super Rare แล้วก็ Rare เลยโอเคเดี๋ยวเราตีแพ็คนี้แหละของรางวัลอย่างอื่นก็ธรรมดาธรรมดานะครับแต่เดี๋ยวก่อนจะไปตีแพ็คนี้เดี๋ยวพี่ไป เปิด แพ็ค JW กันดีกว่า นี่มีแบบลดราคาด้วยนะโอเคว่าแล้วก็เริ่มเลย ประหยัดแต้ม JW ได้พอสมควร ว่าแล้ว มา เอ้ยได้เงินเขียว แล้วก็ได้เจ้าโอเทอราแดกไทรัสนะครับโอเค แต้ม JW 650 นะ รอบ2นะครับ2แพ็คลดราคา ลงไปอีกนะ ได้ตัว ได้เงินเขียว แล้วก็ได้เจ้าวูโลซอรัสมานะครับโอเคกินพืชนะ แล้วก็แต้ม JW 650 แพ็คที่2ของสำหรับรอบนี้นะ ได้เงินเขียวแหละเท่าที่เห็น แล้วก็ได้เจ้าแอคโคมานะครับโอเคเลยเฮ้ย3แพ็คนี้ใช้ได้ แต้ม JW กลับคืนมา650นะ ไปรอบที่3 3แพ็คลดราคาลงไปอีกนะครับคุ้มมากๆได้ตัว ได้เงินเขียวเฮ้ย3อันเลยแล้วก็ได้เจ้าแรดมานะครับโอเค เงินเขียวช่ำๆแต้ม JW 650นะ แพ็คที่2ของรอบที่3ได้เงินเขียวอีกแล้ว อาหารโอ้โหแล้วก็ได้เจ้าแรดมาอีกนะ โอเคไม่เป็นไร แต้ม JW กลับคืนมา650นะครับซองสุดท้ายของรอบที่3ได้ โอ้โหไม่มีเงินเขียวมีนะเงินเขียวโอเคแล้วก็ได้เจ้าเพชรโตมานะครับ โอเค แต้ม JW กลับคืนมา650เปิดแต้ม JW จากแพ็คพวกเนี้ยคุ้มมากเลยรอบที่4 4รอบ4แพ็คนะ ได้ DNA ม่วงนะครับครั้งนี้ แล้วก็ได้ หอยปลาหมึกมาเนาะโอเค แต้ม JW กลับคืนมา650แพ็คที่2ของรอบที่4ได้ โอ้โหเหรียญเต็มๆเลยอะ เฮ้ย ได้เจ้า โปซิลาโตนะครับโอเค ตัวโจมตีแรงเลยอันนี้ แต้ม JW 650เหมือนเดิม ได้ตัว ได้เงินเขียวนะเท่าที่เห็น ไทโลมานะครับโอเค ไม่เป็นไร แต้ม JW 650 แล้วก็แพ็คสุดท้าย โอ้โหไม่มีเงินเขียวเลยอะแต่รู้สึกจะได้เจ้าโปเซราโตมานะครับ โอเค แต้ม JW 650 นะ ต่อไปรอบที่ 5 และรอบสุดท้ายลดราคาลงไปอีกนะครับ มา 5 แพ็ครวด ได้ เงินเขียวล่ะเท่าที่เห็น ได้เจ้าไทโลมาอีกแล้วนะครับ โอเคตัวใต้น้ำเนาะ650 แพ็คที่ 2 รอบที่ 5 ได้ DNA มานะครับ ได้เจ้าเทอโรแดกไทรัสมานะครับโอเค แต้ม JW 650 แพ็คที่ 3 ได้DNA ม่วง ได้เจ้าเทอโรมาอีกแล้วนะครับโอเค ดีอยู่650รู้สึกจะเป็นแพ็คที่ 4 แล้วนะรอบที่ 5 รอบสุดท้ายโอ้โหไม่มีเงินเขียวเลยมีนะ ได้เจ้า แรดมาอีกแล้ว แต้ม JW 650 นะครับ รอบสุดท้าย ได้เงินเขียวมา 2 อัน แล้วก็เฮ้ยมาโทดอนซอรัสตัวนี้พี่ยังไม่ level max ด้วยนะโอเค โอ้มาได้ใบสุดท้ายเลยเนาะ โอเคแต้ม JW 650 นะครับ โอเคเรียบร้อย5แพ็ครวด หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วจริงๆนะ อันนี้4ก็เปิดไปแล้วเนาะ โอเคเรารับภารกิจรายเดือนเลยนะอันนี้ ได้ season pass ได้อยู่ หมดแล้วนะโอเครับ season pass 3อันนะครับ3อันรวด โอเคได้ ธรรมดาธรรมดาเลยเนาะ แต้ม JW 65 แล้วก็ได้อัมพันธ์มานะครับ แล้วก็ได้ DNA ม่วงเนาะ โอเคก็น่าจะเปิดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าเราเปิดได้ตัวอะไรกันบ้างเนาะ โอเคก็ต้องไปที่ฝั่งตัว Legendary ระดับ 3 นะ นี่ ได้เจ้าเพชรโตนะครับแล้วก็เจ้าหอยปลาหมึก เจ้าวูโล มาโทดอน เจ้าแรด เจ้าแอคโค แล้วก็เจ้าไทโลโปซิลาโต แล้วก็เทอราแดกไทลัสนะครับ โอเค ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ เปิดคุ้มอ่ะแพ็ค JW แบบลดราคาอันนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปตีแพ็ครายวันที่เราไปดูกันเมื่อกี้ดีกว่านะครับ ไปที่แพ็ครายวันกันเลย ก็ตี3รอบนะ ของรางวัลถือว่าใช้ได้นะ ถ้าสมมุติมันได้ ตัวแรกเราใช้กินเนื้อแล้วกันเนาะ ก็ใช้เจ้าลินเชเนียแหละ ตอนนี้เป็นตัวแท้งของพี่นะครับ สำหรับเจ้าลินเชเนีย เจ้ากีก้าเจน2ยังไม่ level max นะครับ เพราะว่าเอาไปแลกมาแล้วเนาะ ตัวที่3 เอาสกอร์เปียสเล็กปิดท้ายละกัน จะตี3รอบใช่ไหม เดี๋ยวปิดท้าย3รอบไปเลย เรา ชาร์จก่อนได้ขอชาร์จก่อนเลย โอเค ของเขา2แต้ม แล้ว เปลี่ยนตัว แล้วตีไหม ตีมา1เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราก็ขอ ป้องกัน2ชาร์จ เขายังคงมี2นะครับ แล้วก็ตีมาหมด2โอเค เราก็ ขอชาร์จ4เลยเนาะ3แต้มตีมา โอ้โหดูเกมอีก ตีมา1นะเหลือตั้ง2แน่ โอเค พี่ใหญ่อินโดแรปเตอร์ ก็ต้องจัด เผื่อไป2แต้มก็ต้องเป็น5แต้ม แล้วก็ชาร์จไป เข้า3แต้มนะไปนอนซะเรียบร้อย ตัวที่2กับตัวที่3เขากินพืชนะแพ้ทางเรา เจ้าพาราซอเจน2มี4เอาตีมาแค่1โอเค เอาเดี๋ยวเราใส่เลยเนาะ4แต้ม ชาร์จไป โอเคเข้า2ไปนอนสา เจ้าบัมปี้ มี5แต้ม แล้ว เอาตีมา3เองนะโอเคเรานอนไป สกอร์เปียสเล็กมาแล้วร่าง2เลเวล20เราก็ ใส่เลย7แต้มไปครับ ไปนอนซะเข้า5นะ ไปคาบบัมปี้ โยนบัมปี้แล้วก็ฟาดบัมปี้เรียบร้อย โอเคชนะไปอย่างสวยงามนะครับถือว่าไม่ตึงสักเท่าไหร่นะสำหรับพี่ ดินเอม่วง 75 เอง โอเค ไปต่อกันรอบที่2เราใช้ตัวครึ่งบกครึ่งน้ำก็จะต้องเป็นเจ้าดิปโปเซราปิสละกัน แล้วก็พี่ใหญ่อินโดแรปเตอร์ แล้วก็เจ้าสกอร์เปียสเล็กอีก1ตัว โอเค มารอบที่2เรา ชาร์จได้นะ เพราะชนะทางเขาอยู่ขอชาร์จก่อน ของเขา2แต้ม ตีมาหมด2เลย โอเค เดี๋ยวเราต้องป้องกันเนาะสัก1ชาร์จไป2แต้ม เปลี่ยนตัว แล้ว ตีมา1แต้มเขาหมดนะเนี่ย โอเค งั้นเราขอชาร์จเต็ม max เลยละกันชาร์จ4โจมตีไป1ตอดหน่อย เข้า1แต้ม โอเคเข้านิดเดียวจริงๆนะครับ อันนี้เขา3โอ้โหตี2กัก1นะครับ ทำไมจะต้องกักกันด้วยพี่ใหญ่ลงมาก็ต้องจัดไป3แต้ม ป้องกันก็ต้องเผื่อไว้เนาะ แล้วก็ชาร์จไป3เห็นไหมเขาเอาไปชาร์จนะถ้าเราไม่ป้องกันเผื่อนี่เราเสร็จเลยเนาะ พี่โตของเขา มี5แต้ม5แล้ว ตีมาหมด5นะครับเข้าเรา2เห็นไหมเราป้องกันเผื่อไว้ เดี๋ยวเราก็จัดเลย3แต้ม แล้วก็ชาร์จไป3แต้มไป นอนซะเรียบร้อย ตัวสุดท้าย มี4ตีมาแค่1โอ้โห เดี๋ยวเราขอชาร์จ ก็โจมตีสักหน่อยป้องกันไป โอเคเข้าแต้มหนึ่งได้ต่อ ส่งแต้มต่อให้เจ้าสกอร์เปียสเล็กนะครับ อันนี้เขามี6 6แล้ว ตีมา4กัก2อีก โอเคมาแล้วสกอร์เปียสเล็ก ก็จัดเลยเหมือนเดิมคราวนี้แต้มเต็ม8สบายสบายไป เข้า6ไป กาบ โยน สะบัด เรียบร้อยครับ ก็ชนะไปอีกหนึ่งรอบนะครับไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่เนาะแถมได้ใช้ท่าไม้ตายด้วย ดินเอม่วง75ครับ ไปต่อกันรอบสุดท้ายละ ต้องใช้ครึ่งบกครึ่งน้ำนะ เอาเจ้ายอบละกัน แล้วก็พี่ใหญ่1ตัวเหมือนเดิมนะ แล้วก็สกอร์เปียส เล็ก โอเค มารอบสุดท้าย วันนี้มันฝูง raptor นี่ เราชาร์จได้นะ โอเค ของเขามี2ไม่ตีเลยอ่ะ งั้นเราขอป้องกันสักหน่อยชาร์จ ขอป้องกัน2นะครับ ยังคงมี2แต้มอยู่ ตีมา1โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็ชาร์จ หมดเลยแล้วกันเนาะ เขาป้องกัน1มี3แต้ม โอ้โห ตีมา1อีก เหลือ2นะ เราก็ขอชาร์จ4โจมตี4ไป เข้า2เขาแต้มหมดแล้ว รอบนี้เขามี4แต้มเพียวๆ ไม่มีแต้มชาร์จ ตีมา3เหลือ1นะเนี่ย เราก็ขอชาร์จ4โจมตี4ไป เข้า3โอเค เขาก็มี4แต้ม มาให้หมดเปลี่ยนตัวอีกเหลือ3แล้วโจมตี2เหลือ1โอเคเรานอน เขาเหลือ1ต้องทดไว้ในใจเลยนะ ห้ามลืมเลย พี่ใหญ่ ห้ามลืมนะพี่ใหญ่ ก็ใส่ แล้วก็ป้องกันเผื่อไว้ชาร์จไป เข้า2ไปนอนเพราะตีมาเผื่อแล้ว โอเค เขาไม่ได้มีแต้มมาชาร์จนะ มี4เปลี่ยนตัวเหลือ3มา ตีมา2เหลือ1นะ กักตลอด โอเค เดี๋ยวเราก็ใส่เผื่อไปเลย แล้วก็ชาร์จไป เข้า2ก็ไป นอนสิจ้าป้า โอเค ตัวสุดท้าย วนกลับมาอีกรอบนึงนะ ตัวนี้ตายยากตายเย็น มี4ตีมา3กักอีกแล้ว มาสกอร์เปียสเล็ก ล่าง2เราก็ ใส่เลยครับ7แต้ม เขาเหลือ1สบายสบายป้องกัน1ไม่พอนะ คาบ แล้วก็โยนสะบัด เรียบร้อยครับ ชนะไปทั้ง3รอบนะครับ ในการใช้เจ้าสกอร์เปียสเล็กร่าง2ปิดเกม โอเค มาเปิดซองจะได้ตัว โอ้โห ตัว super rare นะ เจ้า raptor นะครับ โอเค ไม่ได้ตัว Legendary สักหน่อยเลยเหรอ แต้ม JW 325 นะครับ โอเค แพ็ค Clash of Titan นะ ก็เริ่มสะสมแต้มอีกแล้วนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เปิดแพ็ค JW แบบลดราคาไปทั้งหมด 15 แพ็คนะ ก็ได้ตัว Legendary ระดับ 3 มาพอสมควรแล้วก็ตีแพ็ครายวันไปหน่อยหนึ่งเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ